ผมคิดว่าอีกปี2ปีเนี่ยจะถึงจุดซึ่งทองคำจะระเบิดใหญ่
ระเบิดใหญ่กว่านี้อีกเหรอคะคุณลุง ปีหนึ่งบวก
โอ้โฮไอ้นี่อันนี้มันแค่ตีนเขาบอกนะครับ
50% นะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบขายทองตอนนี้แหละครับมันจะขึ้นอีกเฮือกใหญ่จนถึงการพังของระบอบเศรษฐกิจนั่นแหละแต่ถ้าระบอบเศรษฐกิจยังเป็นอย่างนี้นะฮะทองคำก็ยังไปอยู่จะต้องไปขายออกก่อนทำไมล่ะฮะไม่มีเหตุผล ก็ทองคำเป็นของดีเนี่ยเราจะเตะมันทิ้งทำไมอ่ะ ก็ถือเอาไว้นะฮะยังไงก็ไม่ควรขายทองคำครับถ้าจะขายนะฮะเงินที่ได้มาเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นทันทีห้ามเก็บเป็นเงิน ถ้าคนมีทองอยู่ในมือนะฮะนั่งทับไปก่อนรอจนกระทั่ง
ค่ะ
indicator ตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นสีแดงเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ามันยัง
ค่ะ
uptrend อยู่เนี่ยพันนึงก็ไม่ขายหมื่นนึงก็ไม่ขายแสนนึงก็ไม่ขาย
Follow the money.
ตอนนี้ราคาก็ขึ้นมาเยอะนะคะ ก็จิตวิทยานะคะ คนก็จะมองว่าขึ้นมาเยอะ แล้วก็ indicator บางอย่างก็บ่งชี้นะคะว่ามันดูจะ overbought หรือเปล่านะคะ จะแพงเกินไปจนกระทั่งจะปรับฐานแล้วหรือยังนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะรอย่อเพื่ออยากจะเข้าซื้อในต้นทุนที่ถูกกว่าตอนนี้ก็ได้นะคะ คุณลุง จะมีคำแนะนำเรื่องนี้ยังไงบ้างคะคุณลุงคะ เรารอย่อแล้วค่อยซื้อดีไหมคะ
ไม่ต้องรอย่อเพื่อซื้อถูกกว่าฮะก็อยู่กับมันอย่างเงี้ย แล้วมันย่อเมื่อไหร่ค่อยซื้อเพิ่ม จะต้องไปขายออกก่อนทำไมล่ะฮะไม่มีเหตุผล ก็ทองคำเป็นของดีเนี่ย
ค่ะ
ดีมากเลยขึ้นมาตลอดทำกำไรเราตลอดเราจะเตะมันทิ้งทำไมอ่ะ ก็ถือเอาไว้อะนะ แล้วถ้ามันย่อทำยังไงย่อก็ซื้อเพิ่ม ก็เหมือนในอดีตนะฮะเวลาย่อเราก็ซื้อเพิ่มตามหลักการของเรา นะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ยังไงก็ไม่ควรขายทองคำครับ ถ้าจะขายนะฮะ เงินที่ได้มาเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นทันทีห้ามเก็บเป็นเงิน ถ้าเงินที่ได้มาเก็บเป็น silver
ค่ะ
นะสมมุตินะฮะ มันก็เกิดวิธีลงทุน แบบโบราณเนี่ยที่เขาเรียกว่า straddle อะระหว่าง2 basis อะเหมือนบางคนซื้อ
อา
near future ขาย
ค่ะ
far future ไกลๆเนี่ยทำ straddle อะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็เอา
ค่ะ
straddle ระหว่างเงินกับทองก็ได้ นะก็ take profit ไปแล้วถือเงินแทน ถ้ามันขึ้นเราก็ไม่ตกรถเพราะเงินมันยังขึ้นอยู่ พอมาทองมันแข็งกว่าเงินเราก็เปลี่ยนกลับมาเป็นทองแทน
ค่ะ
นะฮะก็เล่นอย่างนั้นก็ได้ แต่ไม่แนะนำเลยที่ให้ขายทองแล้วถือเป็นเงินในธนาคาร เพราะเงินนี่มันเสื่อมค่ามากเหลือเกิน นะฮะ ดูซิเงินตอนนี้เป็นยังไงนโยบาย แบงก์ชาติอย่างหนึ่งนโยบายรัฐบาลอย่างหนึ่งมันไปมันโกลาหลไปหมดแล้ว เราเห็นไหมว่าหนี้สินมัน ล้นพ้นตัวทั้งโลกอะนะ ทั้งโลกอะ แล้วก็ขายพันธบัตรขายอะไรก็ไม่เคยออกแล้วมันแย่เต็มทีแล้ว แต่ถ้าจะขึ้นดอกเบี้ยล่ะเพื่อจะขายพันธบัตรให้ออก ขึ้นดอกเบี้ยไอ้หนี้สินครัวเรือนก็ตายอะสิ เป็น non performance loan หมดประเทศก็พังอีกเพราะฉะนั้นไม่ขึ้นก็พังขึ้นก็พัง เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบขายทองตอนนี้แหละครับมันจะขึ้นอีกเฮือกใหญ่ จนถึงการพังของระบอบเศรษฐกิจนั่นแหละ นะฮะ แล้วมันจะ อะไรเกิดขึ้นให้ว่านอีกที แต่ถ้าระบอบเศรษฐกิจยังเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ทองคำก็ยังไปอยู่ วันนี้เห็นมีข่าวอะไร TPI โพลีนหรืออะไรที่ขายหุ้นน่ะ เกรด BBB 3 อันน่ะ ก็ next to junk bond น่ะ แต่หมดนะ เพราะคนไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรกันตอนนี้ มันเป็นปัญหาของประเทศนะฮะ
ค่ะ
แล้วเศรษฐกิจของเราก็ตึงเหลือเกินกู้เงินแบงก์ตอนนี้จะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยไม่มีเงินให้กู้
ค่ะ
คนก็กลัว bank run กันใช่ไหมตอนนี้บอกไม่ต้องกลัวเลยเมืองไทยนี่วิเศษที่สุดเลย
อืม ค่ะ
bank run เกิดกับเมืองไทยไม่ได้ฮะเพราะเราไม่มีเงินให้
ค่ะ
run ไปถอนเงินจากแบงก์ไม่มีให้ถอน ลองดูสิจะถอนสักล้านสองล้านยังต้องโทรศัพท์ไปบอกก่อนเลยไม่มีเงิน นะ เพราะฉะนั้นถือไว้แต่ครับทองคำเนี่ย ยังจะขึ้นอีกเยอะครับ
เฮือกใหญ่ที่คุณลุงบอกหรือว่าจะขึ้นอีกเยอะเนี่ยนะคะเอาเฮือกก่อนก็ได้ค่ะคุณลุงครับหมายถึง time frame ยาวนานขนาดไหนคะคุณลุงหลักปีหลัก5ปีหรือว่าหลัก10ปีคะคุณลุง
คือโลกเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียว มันรวมกัน มันก็ปกครองโดย12ตระกูล ของ ผู้ครองโลกอะ deep state อยู่เบื้องหลังอะ ซึ่งจริงๆตามคัมภีร์โบราณจริงๆอะเขาบอกมี13แต่ตระกูลที่13เขาไม่ค่อยเปิดเผยอะไรนี่เป็นเรื่องลึกลับสนุกนะเรื่องโลกโบราณเรื่องอะไรต่างๆนานาที่คุมโลกอยู่ มันขึ้นกับว่าเขาต้องการอะไร นะฮะเขาต้องการสงคราม นะฮะเพื่อจะชิงทรัพยากรชิงทรัพย์ความมั่งคั่งทั้งหมดในโลกเป็นของเขาให้หมด สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหม ก็พังหมดไปแล้วเป็นแถบๆนะครั้งที่สองนี่เยอรมันญี่ปุ่นพังหมด Bank of England โดนยึดหมด นะฮะตอนนี้เรากำลังอยู่ในครั้งที่สามเนี่ย เขาก็กำลังทำให้ทาง Middle East มันรบกัน พวกแขกรวมตัวกัน เรารบกับ ฝรั่งใช่ไหมส่วนทางจีนก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่า พวกนี้มันเพื่อคนกลุ่มนี้จะขายเป็นอุตสาหกรรมอาวุธอะไรต่างๆนานานะเพื่อความมั่งคั่งของเขา นะครับ เพราะฉะนั้นโลกเนี่ยมันปั่นป่วนแน่ นี่เราจะดูว่ามันจะปั่นป่วนถึงที่สุดเมื่อไหร่เนี่ยก็ดูอย่างการปฏิวัติฝรั่งเศสเป็นหลัก เขาจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ต่อเมื่อเขาทำลายสถาบันกษัตริย์ก่อนเท่านั้น เขาถึงต้องโค่นกษัตริย์ก่อนนะจับมา ตัดหัวหมดนะ เพราะฉะนั้นตราบใดที่บ้านเรายังมีสถาบันครบอยู่นะ ทั้งสามสถาบัน ตราบนั้นเรายังไม่มีปัญหา นะแต่ว่าโลกเนี่ยมีปัญหาแน่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอีกปีสองปีเนี่ย จะถึงจุดซึ่งทองคำจะระเบิดใหญ่ นั้นตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่ถือไปก่อน
ระเบิดใหญ่กว่านี้อีกเหรอคะคุณลุงปีหนึ่งบวก
โอ้โหไอ้นี่อันนี้มันแค่ตีนเขาบอกนะฮะบอกแล้วไงตอนนี้มันแค่ตีนเขากำลังจะบอกว่าเป้าหมายคราวหน้ามันอยู่ที่ประมาณ20,000กว่าดอลลาร์
50% นะคะ ค่ะ
นะครับเพราะใน 4,000นี่4,000นี่มันเรื่องเล็กอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ 20,000มาจากตัวเลขในทาง Technical หรือว่ามาจากอะไรคะคุณลุงคะ
ก็ความปั่นป่วนของโลกอะพอสงครามเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็น20,000กว่าแน่ๆ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อเราดู เดี๋ยวนะฮะ ดู อันนี้ ผมให้ดูอันนี้นิดนึง เนี่ย มูลค่าเงินของเยอรมันตอนแพ้สงครามเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
จากหนึ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยล้านล้านน่ะดื้อๆเนี่ย
ค่ะ
ที่มันเสื่อมค่าลงอ่ะเพราะฉะนั้นการที่ทองคำเนี่ยซึ่งมันคงคุณค่ามันเองเนี่ย
ค่ะ
แล้วเงินจะเปลี่ยนไปเรื่อยขึ้นไปถึงขีดบนนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถ้าเราพิจารณาถึงเรื่อง ที่เขาจะ ทำตีค่าทองคำใหม่นะฮะ
ค่ะ
ที่ว่าจะเอาเท่าไหร่ดีจาก30เหรียญเป็น 3,000 4,000 ดีไหมในอดีตเนี่ยเขาไม่ได้ตีกันแค่นั้นนะฮะอย่างเงินไรโกที่เป็น
ค่ะ
backup Reichsmark อยู่เนี่ยฮะ
ค่ะ
มัน revalue ขึ้นไปถึงเท่าไหร่เนี่ย จาก1ต่อ1ขึ้นไปถึง1ต่อ เป็น billion น่ะเห็นไหม
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์น่ะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันอะไรแปลว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะฮะเมื่ออะไรก็เกิดขึ้นได้ก็แปลว่า ทองคำตอนนี้น่าจะยังอยู่ที่ตีนเขาเท่านั้นเอง ที่เราอยู่ตรงเนี้ย นะฮะ ผมขยายหน่อยเมื่อกี้เราย่อซะเล็กเลยงง โอเคครับ เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่นี่ทั้งหมดเนี่ยก็ยังยืนยันว่าเป็นตีนเขา
ค่ะ แต่ว่าดังนั้นคือเมื่อสักครู่ที่คุณลุงพูดถึง 20,000 เนี่ยมันมาจากเรื่องทั้ง Technical ด้วยแล้วก็เรื่องของการเสื่อมค่าของสกุลเงินด้วยถูกไหมคะคุณลุง
ครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะเงินนี่มันหมดความหมายอะครับ จะใช้หนี้37 trillion ดอลลาร์ยังไงอะครับ ของอเมริกาประเทศเดียวเนี่ย แล้วทั้งโลกเนี่ยเขาก็รวมกันนะครับเอาซะทีเดียวเลยไหมตั้ง100 กว่า trillion นะฮะ หนี้ของทั้งโลกเนี่ยแล้วล้างหนี้มันด้วยกันเอาทีเดียวเลยไหม นะฮะก็โดยการเปลี่ยนตีราคาค่าทองคำใหม่ อเมริกาก็รวยเลยเพราะมีทองคำในฟอร์ตน็อกซ์เยอะ
ค่ะ
นะฮะ เมื่อทำอย่างนี้ใหม่เสร็จแล้ว
ค่ะเขาบอกว่ามีอยู่ตั้ง 8,000 กว่าตันนะคะคุณลุง
ก็ถ้าเปลี่ยนจากตีราคาเดิมมันเป็น2 ดอลลาร์ใช่ไหมแล้วเปลี่ยนเป็น33 34 ดอลลาร์ใช่ไหม ถ้าเปลี่ยนจาก34 ดอลลาร์ตีราคาใหม่เป็นสัก
ค่ะ
2 3 3 ล้านดอลลาร์สมมุตินะฮะ
ค่ะ
เนี่ยมันก็ใช้หนี้ได้เลยนะทำเล่นไป
ค่ะ
ใช้หนี้ได้แค่1 gold bar ก็ได้ละ37 trillion หรืออะไรก็ได้คือพวกนี้ทำได้ทุกอย่างอะนะฮะ
ค่ะ
ทำอะไรก็ได้ได้ทุกอย่างแล้วคนที่เดือดร้อนคืออะไรคือประชาชนน่ะจะเดือดร้อนมากเลยนะครับทั้งโลกเลยก็เดือดร้อน เราดูอย่างตอนที่เขาปฏิวัติกันในฝรั่งเศสสิดูคนเดือดร้อนมหาศาลเลยนะฮะแล้วบอนด์ของฝรั่งเศสเนี่ยเงินเนี่ยจากปี1789ถึง1796เนี่ย นะประมาณ10ปีเนี่ยมันลงจาก100ลงมาเหลือ1แบบนี้ มันพังพินาศนะฮะซึ่งอันนี้มันเกิดขึ้นอีกแน่นอน
ค่ะ
นะฮะ อันนี้มันจะเห็นว่าจากประวัติศาสตร์ซึ่งมันซ้ำรอยเสมอเนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายขึ้นและก็ที่จะเห็นคือว่าเกิดการจลาจลขึ้นภายในประเทศ เมื่อก่อนเราไม่นึกนะฮะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆวันนี้เห็นแล้วใช่ไหมฮะในอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
จลาจลทั่วไปหมดแล้วในฝรั่งเศสเห็นไหมปั่นป่วนหมดเลย แม้กระทั่งมาทางฝ่ายของเราก็เห็นการจลาจลในอะไรเนปาลใช่ไหม แล้วในเมืองต่างๆมันเริ่มแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกอดทองคำไว้ให้แน่น
ค่ะ
นะครับ มันจะขึ้นอีกเยอะครับ ขึ้นอีกเยอะ จนกว่าโลกมันจะสงบนะฮะ มันถึงจะหยุดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งโลกไม่สงบหรอกครับ อีกนาน <chuckles> อีกนาน
ค่ะแต่เมื่อสักครู่ที่คุณลุงมองเป้าหมายที่เป็นระยะสั้นๆนะคะแล้วก็บอกว่ามันก็อยู่ในโซนอันตรายที่อาจจะมี correction มี overbought ด้วยเหมือนกันเนี่ยตรงนี้ เราก็ระมัดระวังเอาไว้ถ้าใครที่trading เนี่ยเขาจะต้องมีกลยุทธ์ยังไงดีคะคุณลุงคะมันอาจจะปรับฐานได้ใช่ไหมคะในช่วงสั้นๆแต่ภาพใหญ่นี่มันเป็นขาขึ้นไกลๆอยู่แล้ว
ถ้าคนมีทองอยู่ในมือนะฮะ นั่งทับไปก่อน
ค่ะ
รอจนกระทั่ง indicator ตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นสีแดงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ โอเค
หรือ จาก channel อันเนี้ย
ค่ะ
รอจนกระทั่งราคามันทะลุขึ้นไปข้างบนอย่างน่ากลัว เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะฮะ ยังเหตุการณ์ปกติที่สุดเลย นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าจะให้ดูช่วงสั้นๆ ก็คือว่า ดูตรงเนี้ย เนี่ย ถ้ามันเบรกขึ้นไปข้างบนนะเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ ก็จะเกิดสภาวะอันตรายตรงนี้
ค่ะ
แต่ถ้ามันยังอยู่ใน channel ของมันนะฮะ มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปถึงเท่าไหร่
ค่ะ
ก็ตราบใดที่มันยังเขียวอยู่ก็ไปเรื่อยๆ อาจจะถึง 4,000
ค่ะ
40,000 400,000 ไม่มีใครรู้ เพราะถ้ามันขึ้นเรื่อยๆ แถบนี้ก็เขียวเรื่อยๆ ไม่เปลี่ยนสี นะครับ ก็สังเกตอันนี้ดู indicator พวกนี้ดู คือเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่ตลาดมันจะลงโดยที่อันนี้ไม่เปลี่ยนเป็นสีแดง เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ไอ้ตัวเลขนี่มันมาจากการคำนวณเนี่ย
อืม
ใช่ไหม คำนวณโมเมนตัมของการขึ้น
ค่ะ
การลงของสองราคา เพราะฉะนั้นถ้ามันจะเปลี่ยนเทรนด์เป็น downtrend อันใหญ่ ราคาจะตกมโหฬารเนี่ย ไอ้นี่มันแดงก่อน
ค่ะ
แล้วราคามันไม่ขึ้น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 ลงปุ๊บเลยอย่างนี้ไม่มีอะฮะ <chuckles> มันต้องสร้าง top ขึ้นมาก่อนให้ top heavy แล้วก็ลง
ค่ะ
ไม่ใช่ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วปุ๊บอย่างนี้มันไม่ใช่ราคาแล้ว เพราะขณะที่มันสร้าง top อยู่เนี่ย เป็น top heavy เพื่อจะลงเนี่ย
ค่ะ
ขณะที่สร้างอยู่เนี่ย แถบสีเขียวมันจะแคบลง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  เตือนเรา
ค่ะ ค่ะ
พอมันแคบลงมากๆปั๊บเนี่ย มันก็บีบเข้าหากันเปลี่ยนปุ๊บเป็นสีแดง เราก็ออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะมีสัญญาณเนี่ยบอกเราล่วงหน้ามาเรื่อยๆนะฮะ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ ตอนนี้นั่งทับไว้ถือว่า
ค่ะ
อดทนต่อความมั่งคั่งต่อไป
นั่งทับไปก่อน อดทนต่อความมั่งคั่งนะคะอันนี้เป็นโอ้วลีเด็ดมากๆนะคะกีตาร์ไปได้ยินคุณลุงอยู่ในรายการหนึ่งคุณลุงบอกว่าไม่ถึงแสนไม่ขายนะคะอันนี้จริงเท็จแค่ไหนคะหรือว่าตอนนี้ถึงแสนคุณลุงก็ไม่ขายแล้ว
จำไม่ได้แล้วแต่ทำไมมักน้อยจังเลย
<chuckles> คุณลุงพูดเองนะคะ <chuckles>
เหรอครับมักน้อยจังเลย จริงๆต้องดูสีครับดูสีดู
ค่ะ
Trend เนี่ยนะฮะ ถ้ามันยัง up trend อยู่เนี่ย 1,000ก็ไม่ขาย10,000ก็ไม่ขาย100,000ก็ไม่ขาย แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น
อืม
downtrend เนี่ยนะฮะ 1,000ก็ขาย10,000 ก็ขาย
ค่ะ อ๋อเท่าไรก็ขายสรุปว่าคุณลุงดู
ใช่ เราดู Trend ดู Indicator เป็นหลักครับ
Indicator ดู
Follow the money.